สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณอีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของลาวสามัคคีเป็นจังใดพ่อแม่พี่น้องมีผู้ใดใดได้ตามเลขลับนางฟ้าบ่เลขลับนางฟ้าเข้าไปเต็มๆลาวสามัคคีเข้าไปตัวเน้นตัวเจาะเข้าตัวเน้นตัวเจาะผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามองเมืองลาวสามัคคีเข้าเต็มเต็มพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าลาวสามัคคีออกบนเจ็ดสองแปดล่างออกแปดเจ็ดเข้าตัวเน้นตัวเจาะแต่เข้าตัวกลับเกือบแตกบนล่างแล้วเนี่ยนี่เกือบแตกบนล่างแล้วพ่อแม่พี่น้องเอามื้อนี้มาจับตามองมาจับตามองว่าของเลขลับนางฟ้าจะเป็นจังใดจะเข้าจะปังอีกบ่ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะเด้อชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะให้เป็นแนวทางเออให้อันกำลังใจกับเซียนเซียนเจ็ดเซียนดังเนาะค่ะกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามชมเฮามาเบิ่งตัวเลขแนวทางของเลขลับนางฟ้ากันต่อเลยค่ะให้เป็นแค่แนวทางพ่อแม่พี่น้องเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะเด้อเพราะว่าน้อยอันนั้นลาวสามัคคีนี่มีทุกวันเด้อพ่อแม่พี่น้องมีทุกวันเหมือนฮานอยสองทุ่มครึ่งเจอกันทุกวันกับลาวสามัคคีอ่ะผู้ใดสิตามของเลขลับนางฟ้าจับตามองเลขลับนางฟ้าให้มาวันนี้รูดลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้หกกับเจ็ดสองตัวสองตัวสี่หางปาดเพิ่นคือได้โตเก่าแต่ว่าเน้นบ่คือเก่าพ่อแม่พี่น้องเพิ่นได้โตเก่าเด้นี่หกกับเจ็ดสองตัวสี่หางหกแปดหกเก้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเบิ้ลจะเป็นหกหกเจ็ดเจ็ดอย่าลืมติดเบิ้ลเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเบิ้ลมาดีอยู่เด้อลาวสามัคคีสามตัวสามหางหกเจ็ดแปดหกเจ็ดเก้าหกหกเจ็ดสองตัวเน้นสองหางเพิ่นเน้นให้หมดทั้งสองเด้อบาดสองตัวเน้นสองหางเน้นที่เจ็ดรูดที่เจ็ดเม็ดเดียวสองตัวเน้นไปที่เจ็ดแปดเจ็ดเก้าสามตัวเน้นสองหางหกเจ็ดแปดหกเจ็ดเก้าแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขลับนางฟ้าวันนี้แล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบคุณขอบคุณเลขลับนางฟ้าที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งสองเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆอ่ะต่อไปเป็นของ ล็อกกิ๊กพารวย ของล็อกกิ๊กพารวยกะเข้าไป ตัววิ่งตัวรูดมาถึง เอ้าสี่บ่มีตัวนี้ เขียนผิดแล้วพ่อแม่พี่น้องขอโทษขออภัย มาแต่สองเด้อค่ะเด้อสองบนค่ะสองสองมาอยู่พ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ถ้าผู้ใดเป็นแฟนคลับล็อกกิ๊กพารวย ล็อกกิ๊กพารวยให้มาวันนี้รูด ลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้สามกับห้าสองตัวสี่หางสองตัวก็จะมีสามเก้าสามศูนย์ห้าเก้าห้าศูนย์เบิ้ลจะเป็นสามสามห้าห้าสามตัวสามหางสามห้าเก้าสามห้าศูนย์สามสามห้าสองตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่ห้าเก้าห้าศูนย์สามตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่สามห้าเก้าสามห้าศูนย์แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของล็อกกิ๊กพารวย แล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบคุณขอบคุณเลขล็อกกิ๊กพารวยเด้อที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ ไปต่อเป็นของใคร เป็นของช่อเชษชัยนะคะเนาะช่อเชษชัยก็เข้าไปตัววิ่งตัวรูดถือว่ายังไม่หลุดท่านผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามองสองยังมาให้เห็นเนาะให้สองให้สองเจ็ดแต่ว่าเจ็ดมาอยู่ทั้งหน้าพ่อแม่พี่น้องลาวสามัคคีออกเจ็ดสองสี่เจ็ดสองสี่เอ้าออกตัวใดเท่เนาะบาทนี่คือมีสี่อยู่ โอ้ย เขียนผิดตัวนี้พ่อแม่พี่น้องแม่นอันนี้เจ็ดสองสี่เจ็ดสองสี่ไปว่าของล็อกจิกเพิ่นบ่เข้าของเพิ่นเข้าทั้งบนทั้งล่าง เป็นเจ็ดสองสี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเจ็ดสองสี่ล่างออกแปดเจ็ดของล็อกจิกผ้ารวยเข้าทั้งบนทั้งล่างแม่นอีหลี อันเขียนของเงินเลขลับนางฟ้าเขียนของเพิ่นผิด ไปเขียนนั่น อันนี้พ่อแม่พี่น้อง นี่จังแมนเจ็ดสองสี่นี่เจ็ดสองสี่เนาะค่ะเนาะแต่ว่าของเพิ่นเข้าอีหลีล่างแปดเจ็ดของล็อกจิกโอ้ยรีพีดให้จักหน่อยสองกับสี่มาทั้งบนทั้งล่าง เป็นสี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อบ่แม่นแปดเด้บ่แม่นแปดเป็นสี่เขียนไว้อยู่ค่ะ เขียนไว้อยู่ลาวสามัคคีเป็นสี่พ่อแม่พี่น้อง โอ้ยเนาะเฮ็ดผิดขอโทษขออภัยอะบัดนี้มาต่อบัดนี้ ของช่อเชษชัยเข้าตัวรูดสอง สองยังมาให้เห็นเนาะค่ะเนาะ จับคู่ให้บ่ถูกเพราะว่าสองมากัน เอ็น เจ็ดมาอยู่ทางหน้าสี่มาอยู่ทางท้ายมื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่ วันนี้วันใหม่ไปใหม่ บ่ผิดบ่แม่นมาดามอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ผิดอันนึงกับผิดอันนึงอะขอโทษขออภัย วันนี้วันใหม่วันไปวันนี้ไปต่อผู้ใดสิต่อกับช่อเชษชัยหน้าไอ้คนหน้ามน หนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อว่าสิว่าสันดอกวันที่ยี่สิบสี่นะคะวันนี้ ชอเชษชัยให้มาวันนี้รูดหนึ่งกับสามสองตัวสี่หางสองตัวจะมีหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดสามเจ็ดสามแปดเบิ้ลจะเป็นหนึ่งหนึ่งสามสามสามตัวสามหาง หนึ่งสาม สามหนึ่งเจ็ดสามหนึ่งแปดสามสามหนึ่งสองตัวเน้นสองหางเน้นที่หนึ่งรูดที่หนึ่งเน้นไปที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดสามตัวเน้นสองหาง สามหนึ่งเจ็ดสามหนึ่งแปดแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของชอเชษชัยจังสี่ละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ผิดก็เป็นไปบ่ได้มุนเอเล่ของเพิ่น ของซองสุวรรณก็เข้าไปตัววิ่งตัวรูดคือกันพ่อแม่พี่น้อง ซองสุวรรณเข้าไปตัววิ่งตัวรูดสองยังมาให้เห็นจับคู่ให้ไม่ถูกเนาะให้สองเจ็ดออก สองสี่เพราะว่าเจ็ดมาอยู่พ่อแม่พี่น้องอยู่ทางหน้า ลาวสามัคคีออกเจ็ดสองสี่ล่างออกแปดเจ็ดวันนี้วันใหม่ไปใหม่ ซองสุวรรณให้มาวันนี้รูด ลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้หนึ่งกับสามสองตัวสี่หาง สองตัวสี่หางก็จะมีหนึ่งสี่หนึ่งหก สามสี่สามหกเบิ้ลจะเป็นหนึ่งหนึ่งสามสามสามตัว สามหางสามหนึ่งสี่สามหนึ่งหกสามสามหนึ่งสองตัวเน้นสองหางเน้นที่หนึ่งรูดที่หนึ่งเน้นไปที่หนึ่งสี่ หนึ่งหกสามตัวเน้นสองหาง สามหนึ่งสี่สามหนึ่งหกอ่ะแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง แล้วไปต่อเป็นของใครลาวสามัคคีมีกันทุกวันบ่ต้องรอ ไปได้ทุกคืนสองทุ่มครึ่งมีทุกวันสายขยันไปลาวสามัคคี อ่ะผู้ใดสิตามของ เลขมีที่มาต้องขอโทษขออภัยมื้อวานบ่ผ่านมื้อนี้มื้อใหม่พ่อแม่พี่น้อง วันนี้วันใหม่ไปใหม่นะคะเลขมีที่มาให้มาวันนี้รูดลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้ ห้ากับเจ็ดสองตัวสี่หางห้าเก้าห้าศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เบิ้ลจะเป็นห้าห้าเจ็ดเจ็ดสามตัวสามหาง ห้าเจ็ดเก้า ห้าเจ็ดศูนย์ ห้าห้าเจ็ด สองตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่ เจ็ดรูดที่เจ็ด เน้นไปที่เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ สามตัวเน้นสองหาง ห้าเจ็ดเก้า ห้าเจ็ดศูนย์ แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขมีที่มาแล้วไปต่อเป็นของใคร กราบขอบคุณขอบคุณเลขมีที่มาที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ ของเซียนหนุ่มกับบ่ผ่านมือนี้มือใหม่ไปใหม่เนาะค่ะเนาะ วันนี้วันใหม่ไปใหม่ผู้ใดเป็นแฟนคลับของเซียนหนุ่มเพิ่นก็กำลังฮอตพอบอกว่าฮอตแน่ละยุบอวยช่วยปั่นผักลวกพ่อแม่พี่น้อง ปั่นลวกผักเนาะ เพราะว่า เอฟ ซี ถามว่าลาวสามัคคีของไผเดินดีพะนะ แต่ว่ามื้อนั้นบอกไปเข้าเต็มๆแต่ว่าเมื่อวานนี้บ่เข้ากราบขอโทษขออภัยวันนี้วันใหม่เซียนหนุ่มให้มาวันนี้รูดลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้เก้ากับศูนย์สองตัวสี่หาง สองตัวก็จะมี เก้าหนึ่ง เก้าสอง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง เบิ้ลจะเป็นเก้าเก้าศูนย์ศูนย์ สามตัวสามหาง เก้า ศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์สอง เก้าเก้าศูนย์ สองตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่เก้าสอง ศูนย์หนึ่ง สามตัวเน้นหางเดียวเก้าศูนย์หนึ่ง แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่ม แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของดารามาดามต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องบ่ผ่านค่ะบ่ผ่านมื้อนี้มือใหม่ไปใหม่เนาะค่ะเนาะ วันนี้วันใหม่ไปใหม่ ถ้าผู้ใดจะตามของดารามาดาม เตรียมตัวแคปหน้าจอ มาดามให้วันนี้ รูดลาวสามัคคี เจ็ดเม็ดเดียวสองตัว สี่หางเจ็ดสองเจ็ดสาม เจ็ดสี่เจ็ดห้าเบิ้ลเจ็ดเจ็ดสามตัวสี่หาง สองเจ็ดสามสองเจ็ดสี่สองเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดห้าสองตัวเน้นสองหางเน้นไปที่เจ็ดสามเจ็ดสี่สามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียวสองเจ็ดสี่แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของดารามาดามกราบขอบคุณขอบคุณเจ็ดเซียนดังที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะลาวสามัคคี คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ